สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบทที่3ประเภทของเทคโนโลยีสารสนเทศ เรามาทำแบบฝึกหัดก่อนเรียนก่อนนะคะ ข้อ1
โอเคครับ
ข้อใดเป็นความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศที่ถูกต้องมากที่สุด
เรียนในห้องน่าสบาย
กไก่ การนำความรู้มาประยุกต์ใช้จัดการกับสารสนเทศอย่างเป็นระบบ
อืม
2 นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้ให้เป็นระบบและรวดเร็ว
อืม
คอควาย การนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้เพื่อสร้าง
เนี่ย
จัดการกับสารสนเทศอย่างเป็นระบบ งองู การนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างหรือจัดการกับสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ขอสุ่มเลขที่2ค่ะ
ไอการปิดไหมค์ ไอการ
มัน
สักทีดิ
ปิดไม่ได้
เลขที่2ค่ะ เปิดกล้องมา ขอเปลี่ยนเป็นเลขที่12ค่ะ บทที่3กลุ่มที่5เลขที่12ค่ะ
งองูค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ตอบงองูค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้อ2องค์ประกอบของเทคโนโลยีสารสนเทศประกอบด้วยอะไรบ้างกไก่ ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บุคลากรคอมพิวเตอร์ ขอไข่ ซอฟต์แวร์ อนาล็อกคอมพิวเตอร์ คอควาย บุคลากรคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ งองู ฮาร์ดแวร์ ผู้จัดการฐานข้อมูลค่ะ ขอสุ่มเลขที่32ค่ะ เลขที่32อยู่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นเลขที่42ค่ะ
ตอบกอไก่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อ3นะคะ ข้อใดคือผลกระทบในทางบวกของเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะกอไก่ ช่วยส่งเสริมการค้นคว้าวิจัยสิ่งใหม่ขอไข่ทำให้เกิดอาชญากรรมคอควายทำให้การพัฒนาอาวุธมีอำนาจทำลายสูงมากขึ้นงองูทำให้เกิดการเสี่ยงภัยทางด้านธุรกิจ ขอสุ่มเลขที่24ค่ะ เลขที่24อยู่ไหมคะ
เลขที่24ตอบคอควายค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้อ4นะคะ ข้อใดเขียนคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศได้ถูกต้องค่ะ ขอสุ่มเลขที่89ค่ะ
คอควายค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้อ5ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้กอไก่ซอฟต์แวร์ขอไข่ฮาร์ดแวร์คอควายพีเพิลแวร์งองูไมโครซอฟท์เวิร์ด ขอสุ่มเลขที่72ค่ะ
เลขที่72ตอบ ขอไข่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้อ6คอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กจัดเป็นคอมพิวเตอร์ประเภทใดกอไก่ Workstation ขอไข่ Personal Computer คอควาย Super Computer งองู Analog Computer ขอสุ่มเลขที่57ค่ะ
ตอบคอควายค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้อ7ข้อใดให้ความหมายของการสื่อสารข้อมูลได้ถูกต้อง กอไก่สิ่งที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการถ่ายข้อมูลจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งขอไข่ระบบใดก็ตามที่ข้อมูลหรือข่าวสารสามารถถูกส่งผ่านหรือสื่อประเภทต่างๆได้ ระบบใดๆก็ตามที่ข้อมูลหรือข่าวสารสามารถถูกส่งผ่านสื่อประเภทต่างๆได้ คอควาย การนำเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่2เครื่องขึ้นไปมาเชื่อมต่อเพื่อใช้ในการสื่อสารข้อมูลงองูการรับส่งโอนย้ายหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลและสารสนเทศระหว่างอุปกรณ์สื่อสารต่างๆผ่านสื่อนำข้อมูล ขอสุ่มเลขที่21ค่ะ
เลขที่21ตอบกอไก่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ข้อ8ข้อใดเรียงลำดับตามขนาดเครือข่ายจากใหญ่มาเล็กได้ถูกต้อง ขอสุ่มเลขที่56ค่ะ
เลขที่56ค่ะ ตอบกอไก่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ข้อ9ระบบที่ใช้บุคลากรที่น้อยที่สุดคือข้อใดกไก่ระบบประมวลรายการขอไข่ระบบการจัดการคอควายระบบตัดสินใจงองูระบบสำนักงานอัตโนมัติ ขอสุ่มเลขที่97ค่ะ เลขที่97อยู่ไหมคะ
ตอบสองค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้อ10ข้อใดคือระบบสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงาน กไก่ระดับกลยุทธ์ขอไข่ระดับยุทธวิธีคอควายระดับปฏิบัติการงองูการดำเนินธุรกิจ ขอสุ่มเลขที่99ค่ะ เลขที่99อยู่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นเลขที่3ค่ะ เลขที่3อยู่ไหมคะ
กอไก่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ประเภทของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะที่มีอยู่ในโลกณปัจจุบันสามารถแบ่งออกได้เป็น6ประเภทค่ะคือ 1. เทคโนโลยีด้านการรับข้อมูล Sensing Technology เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลข่าวสารที่อยู่รอบตัวเรา แล้วเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจได้ เช่น กล้องดิจิตอล ดาวเทียมถ่ายภาพทางอากาศ เครื่องสแกนภาพค่ะ ข้อ 2 เทคโนโลยีที่ใช้ในการบันทึกข้อมูล จะเป็นสื่อบันทึกข้อมูลต่างๆ เช่น เทปแม่เหล็ก บัตร ATM ค่ะ 3. เทคโนโลยีการสื่อสาร Communication Technology เช่น โทรสาร โทรศัพท์ไร้สายค่ะ 4. เทคโนโลยีวิเคราะห์ Analyzing Technology เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ 5. เทคโนโลยีการแสดงผล Display Technology เช่น เครื่องพิมพ์ จอภาพ พลอตเตอร์ 6. เทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดทำสำเนาเอกสาร เช่น เครื่องถ่ายเอกสารค่ะ
เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ หมายถึงเทคโนโลยีที่ถูกนำมาเพื่อใช้การบันทึกนะคะ จัดเก็บประมวลผล ค้นหาสารสนเทศ ซึ่งจะแบ่งออกได้เป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ นะคะ ก็คือ 1 ค่ะฮาร์ดแวร์ ซึ่งฮาร์ดแวร์เนี่ยนะคะจะคืออุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ ของคอมพิวเตอร์ค่ะ รวมถึงสื่อที่ใช้ในการบันทึกข้อมูล ได้แก่อุปกรณ์การนับข้อมูล หน่วยประมวลผลกลางหรือ CPU หน่วยความจำหลัก หน่วยเก็บข้อมูลสำรอง และอุปกรณ์แสดงผล 2 นะคะ ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์นะคะจะหมายถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็นชุดคำสั่งของการควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์ ซึ่งซอฟต์แวร์นะคะจะสามารถได้ 2 ประเภทดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะคือซอฟต์แวร์ระบบ ซึ่งซอฟต์แวร์ระบบนะคะจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางเพื่อช่วยให้ผู้ใช้นะคะสามารถติดต่อสั่งงานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้ง่ายยิ่งขึ้น และก็ทำหน้าที่ประสานงานกับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ ทั้งระบบตัวอย่างนะคะก็จะเช่น Windows นะคะ Mac OS นะคะ และ Unix ค่ะ 2 นะคะซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ จะเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่เขียนขึ้นเพื่อประยุกต์ใช้งานในด้านต่างๆนะคะ เช่น พิมพ์เอกสารนะคะนำเสนองานและคำนวณหรือเพื่อใช้งานนะคะ โดยเฉพาะด้านนะคะ ตัวอย่างจะได้แก่ Microsoft Word นะคะ แล้วก็ Adobe Photoshop เป็นต้นนะคะ
คอมพิวเตอร์นะคะ คืออุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มนุษย์จะใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการจัดการกับข้อมูลนะคะ สามารถกำหนดชุดคำสั่งล่วงหน้าหรือโปรแกรมได้ สามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับชุดคำสั่งที่เลือกมาใช้งานค่ะ ข้อดีของคอมพิวเตอร์คือ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความถูกต้อง และมีความรวดเร็วค่ะ เครื่องคอมพิวเตอร์จะมีวงจรการทำงานพื้นฐาน 5 อย่างนะคะ 1. รับข้อมูล คอมพิวเตอร์จะทำการรับข้อมูลนะคะ 2. การรับข้อมูลจากหน่วยรับข้อมูล 3. การประมวลผล คอมพิวเตอร์จะทำการประมวลผลกับข้อมูล เพื่อแปลงให้อยู่ในรูปแบบอื่นๆตามที่ต้องการนะคะ 4. แสดงผล คอมพิวเตอร์จะให้ผลลัพธ์จากการประมวลผลออกมายังหน่วยแสดงผลลัพธ์ 5. เก็บข้อมูล เครื่องคอมพิวเตอร์จะทำการเก็บผลลัพธ์จากการประมวลผลไว้ในหน่วยเก็บข้อมูล เทคโนโลยีการสื่อสารข้อมูล เครือข่ายหรือที่เรียกว่า network คือกลุ่มของคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์สื่อสารชนิดต่างๆ ที่นำมาเชื่อมต่อกันเพื่อให้ผู้ใช้ในเครือข่ายสามารถติดต่อสื่อสาร แลกเปลี่ยนข้อมูล และใช้อุปกรณ์ต่างๆ ร่วมกันในเครือข่ายได้ เช่น เครือข่ายโทรศัพท์มือถือหรือเครือข่ายดาวเทียมนะคะ การสร้างระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ คือการนำเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ 2 เครื่องขึ้นไป มาเชื่อมต่อกันด้วยสายเคเบิล โดยมี ช่วยในการทำงานของระบบเครือข่าย ประเภทของเครือข่ายนะคะ เครือข่ายสามารถจำแนกออกได้หลายประเภท แล้วแต่เกณฑ์ที่ใช้ เช่น ขนาด ลักษณะ การแลกเปลี่ยนข้อมูลของคอมพิวเตอร์ เป็นต้น โดยทั่วไปการจำแนกประเภทของเครือข่ายมีอยู่ 3 ประเภทได้แก่ LAN MAN และก็ WAN และเพิ่มเติมโดย PAN นะคะ ระบบเครือข่าย LAN ระบบเครือข่ายท้องถิ่นเป็น network ในระยะทางไม่เกิน 10 กิโลเมตร ไม่ต้องใช้เครือข่ายการสื่อสารขององค์การโทรศัพท์ คือจะเป็นระบบเครือข่ายที่อยู่ภายในอาคารเดียวกัน หรือต่างอาคารในระยะใกล้ๆ ระบบ MAN เป็นระบบเครือข่ายที่มีการเชื่อมต่อกันในระหว่างที่กว้างใหญ่ ครอบคลุมระยะทางเป็น 100 กิโลเมตร ที่มีการติดต่อกันในระยะที่ไกลกว่าระบบแลน และใกล้กว่าระบบแวน เป็นการติดต่อระหว่างเมือง เช่น กรุงเทพกับเชียงใหม่ เชียงใหม่กับยะลา หรือเป็นการติดต่อระหว่างรัฐค่ะ ระบบเครือข่ายแวน ระบบเครือข่ายระดับประเทศ หรือเครือข่ายบริเวณกว้าง เป็นระบบเครือข่ายที่ติดตั้งใช้งานอยู่ในบริเวณกว้าง เช่น ระบบเครือข่ายที่ติดตั้งใช้งานทั่วโลก เป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ที่อยู่ไกลกันเข้าด้วยกันค่ะ ระบบเครือข่ายแพน ระบบการติดต่อสื่อสารไร้สายส่วนบุคคล คือเทคโนโลยีการเข้าถึงการไร้สายในพื้นที่เฉพาะส่วนบุคคล โดยมีระยะทางไม่เกิน 1 เมตร และมีอัตรารับส่งข้อมูลด้วยความเร็วสูงมาก ซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้กันอย่างแพร่หลายใช้สามารถรับส่งข้อมูลถึงกันได้
ระบบสารสนเทศ หมายถึง ระบบที่ประกอบด้วยส่วนต่าง ๆ ได้แก่ ระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ระบบเครือข่าย ฐานข้อมูล ผู้พัฒนาระบบ ผู้ใช้ระบบ พนักงานที่เกี่ยวข้อง และผู้เชี่ยวชาญในสาขา ทุกองค์ประกอบนี้ทำงานร่วมกันเพื่อกำหนด รวบรวม เก็บข้อมูล ประมวลผลข้อมูลเพื่อสร้างสารสนเทศ และส่งผลลัพธ์หรือสารสนเทศที่ได้ให้ผู้ใช้ เพื่อช่วยสนับสนุนการทำงาน การตัดสินใจ การวางแผน การบริหาร การควบคุม การวิเคราะห์และติดตามผลดำเนินงานขององค์กร ประเภทของระบบสารสนเทศ ถ้าพิจารณาจำแนกระบบสารสนเทศตามการสนับสนุนระดับการทำงานในองค์กร จะแบ่งระบบสารสนเทศได้ 4 ประเภท ดังนี้ 1. ระบบสารสนเทศสำหรับระดับผู้ปฏิบัติงาน ช่วยสนับสนุนการทำงานของผู้ปฏิบัติงานในส่วนปฏิบัติงานพื้นฐานและงานทำรายการต่าง ๆ ขององค์กร 2. ระบบสารสนเทศสำหรับผู้ชำนาญการ ระบบนี้สนับสนุนผู้ทำงานที่มีความรู้เกี่ยวข้องกับข้อมูล วัตถุประสงค์หลักของระบบนี้ก็เพื่อช่วยให้มีการนำความรู้ใหม่มาใช้และช่วยควบคุมการไหลเวียนของงานเอกสารขององค์กร 3. ระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหาร เป็นระบบสารสนเทศที่ช่วยในการตรวจสอบ การควบคุม การตัดสินใจ และการบริหารงานของผู้บริหารระดับกลางขององค์กร 4. ระบบสารสนเทศระดับกลยุทธ์ เป็นระบบสารสนเทศที่ช่วยการบริหารระดับสูง ช่วยในการสนับสนุนการวางแผนระยะยาว เช่น ในอีก 5 ปีข้างหน้า องค์กรจะผลิตสินค้าใด คุณลักษณะของระบบสารสนเทศ 1. ระบบการประมวลผลทางธุรกิจ ระบบการประมวลผลทางธุรกิจมักเป็นการประมวลผลต่อวัน เช่น การรับ จ่ายบิล ระบบควบคุมสินค้าคงคลัง ระบบรายรับ รายจ่ายสินค้า ระบบนี้เป็นระบบสารสนเทศลำดับแรกที่ได้รับการพัฒนาให้ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ 2 ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ ระบบที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารที่ต้องการการประมวลผลของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ให้ประโยชน์มากกว่าการช่วยงานแบบต่อวัน 3 ระบบช่วยตัดสินใจ ระบบที่ทำหน้าที่จัดเตรียมสารสนเทศเพื่อช่วยในการตัดสินใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อช่วยในการตัดสินใจที่ ไม่ได้คาดไว้ล่วงหน้า เช่น การตัดสินใจเกี่ยวกับการรวมบริษัท การขยายโรงงานใหม่ 4 ระบบสารสนเทศเพื่อผู้บริหารระดับสูง คือ MIS ประเภทพิเศษที่ถูกพัฒนาสำหรับผู้บริหารระดับสูง โดยเฉพาะช่วยให้ผู้บริหารระดับสูงที่ไม่คุ้นเคยกับเครื่องคอมพิวเตอร์สามารถใช้ระบบสารสนเทศได้ง่ายขึ้น 5 ระบบสำนักงานอัตโนมัติ ระบบสารสนเทศที่ใช้บุคลากรน้อยที่สุด โดยอาศัยเครื่องมือแบบอัตโนมัติ และระบบสื่อสารเชื่อมโยงข่าวสารระหว่างเครื่องมือเหล่านั้นเข้าด้วยกัน เช่น การสื่อสารด้วยข้อความ อีเมล และการประชุมทางไกลแบบมีเสียง การประชุมทางไกล แบบมีทั้งภาพและเสียง 6 ระบบผู้เชี่ยวชาญ ระบบนี้ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาใดสาขาหนึ่ง คล้ายกับมนุษย์ ระบบนี้ได้รับความรู้จากมนุษย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาใดสาขาหนึ่ง เก็บไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถวิเคราะห์เหตุผลเพื่อตัดสินใจความรู้ ที่เก็บไว้ในระบบคอมพิวเตอร์นี้ประกอบด้วยฐานข้อมูล และกฎ ข้อวินิจฉัย
แนวทางการนำมาใช้ประโยชน์ทางการพยาบาล มีการนำเอาระบบสารสนเทศ เข้ามาประยุกต์ใช้ในการพยาบาลไม่ว่าจะเป็นการนำมาประยุกต์ใช้ในทางคลินิก ซึ่งในการประเมินเฝ้าระวัง สังเกตอาการและบันทึกข้อมูล ป่วย การประยุกต์ในชุมชน เช่น ระบบที่มีการควบคุมส่งข้อมูลเกี่ยวกับการเกิดโรค การใช้ระบบสารสนเทศในการบริหารพยาบาล หรือแอปพลิเคชัน EMS 1669 เสมือนกับการแจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินผ่านโทรศัพท์สายด่วน 1669 แบบทดสอบหลังเรียน ข้อ 1 ข้อใดเป็นกระบวนการของสารสนเทศ กไก่ ข้อมูลสารสนเทศ ขอไข่ ข้อมูลการประมวลผล คอควาย ข้อมูลสารสนเทศการประมวลผล งองู ข้อมูลการประมวลผลสารสนเทศ สุ่มเลขที่ 19
ตอบงองูค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อสองข้อใดคือระบบสารสนเทศเพื่อ สนับสนุนการปฏิบัติงานกไก่ระดับกลยุทธ์ ขอไข่ระดับยุทธวิธีคอควายระดับปฏิบัติการงองูการดำเนินธุรกิจ สุ่มเลขที่ 22แล้ว23ค่ะ
งองูค่ะ
ขอบคุณค่ะ สามระบบใดระบบที่ใช้บุคลากรที่น้อยที่สุดคือข้อใด กไก่ระบบประมวล รายการขอไข่ระบบจัดการ คอควายระบบตัดสินใจงองูระบบสำนักงานอัตโนมัติสุ่มเลขที่68ค่ะ68ค่ะ
ข้อสี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
68ตอบสี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ สี่ข้อใดเรียงลำดับตามขนาดเครือข่ายจากใหญ่มาเล็กได้ถูกต้องกไก่ แวนแมนแลนแพนขอไข่แลนแพนแวนแมน คอควายแวนแลนแมนแพนงองูแพนแลนแมนแวน ขอสุ่มเลขที่95ค่ะ
เลขที่95ตอบกอไก่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อห้าข้อใดเขียนคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศได้ถูกต้องกไก่เทคโนอินฟอร์เมชันขอไข่อินฟอร์เมชันเทคโนคอควายเทคโนโลยีอินฟอร์เมชันงองูอินฟอร์เมชันเทคโนโลยี ขอสุ่มเลขที่ห้าค่ะ
ตอบงองูครับ Information Technology ครับ
ถูกต้องค่ะ ข้อหกคอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กจัดเป็นคอมพิวเตอร์แบบใดกไก่ Workstation ขอไข่ Personal Computer คอควาย Super Computer งองู Analog Computer ขอสุ่มเลขที่78ค่ะ
ตอบขอไข่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อเจ็ดซอฟต์แวร์คือ กไก่กลุ่มของลำดับคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ปฏิบัติขอไข่ลำดับขั้นตอนการตรวจสอบการทำงานของคอมพิวเตอร์คอควายลำดับขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลสำหรับให้คอมพิวเตอร์ประมวลผล งองูลำดับขั้นตอนการสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์สุ่มเลขที่51ค่ะ
ตอบกอไก่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อ8ฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่คิดคำนวณหรือประมวลผลคือกอไก่ไมโครโปรเซสเซอร์ ขอไข่ calculator คอควาย register งองู Central Processing Unit ข้อสมเลขที่56ค่ะ
56ตอบงองูค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อ9ข้อใดคือสิ่งที่เราต้องใช้เพื่อทำให้ซอฟต์แวร์ประยุกต์โต้ตอบกับเครื่องคอมพิวเตอร์กอไก่ซอฟต์แวร์ Utility ขอไข่ System Software คอควาย Common Driving Interface งองู Operating Environment สุ่มเลขที่74ค่ะ
ตอบขอไข่ค่ะ
สักครู่นะคะ อ้าว
ค่ะ ขออีกรอบค่ะ
ตอบขอไข่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อ10ข้อใดควรใช้การเชื่อมต่อแบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์แบบแลนหรือ Local Area Network กอไก่ภายในตัวอาคารเดียวกันขอไข่ภายในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องเดียวกัน คอควายพื้นที่ใกล้เคียงมีระยะเชื่อมต่อประมาณ10กิโลเมตรงองูถูกทุกข้อ ข้อสุ่มเลขที่81ค่ะ81คือใคร
งองูค่ะ
ถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะ ต้องไป
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ